สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมของคุณนะคะ ใครก็ตามค่ะที่มีลัคนาเนาะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ค่ะ สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะไปอ่านของคนโสดกันก่อน แล้วก็ตามด้วยคนมีคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามีคู่กรณีกันอยู่ให้คิดถึงนะ ก็สามารถรอดูกองนี้ได้นี้เราไปดูของคนโสดกันก่อนนะ ขอไพ่ให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนโสดนะคะ ไพ่พลังงานหลักของตัวคุณเป็นอย่างไรนะ คนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไหนดูซิ ไพ่เก้าไม้ โอ้เหนื่อยจังนะฮะ สถานการณ์คุณมีความรู้สึกคุณเหนื่อยมาเยอะ คุณสะบักสะบอมมา กับอะไรหลายๆอย่างที่คุณพยายามยื้อ พยายามสู้ คุณพยายามไฟท์นะ คุณยังไหวนะคะ คุณยังไหว คุณยังสู้ คุณยังได้อยู่ชาวราศีพิจิก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่คุณมีความรู้สึกว่าบางครั้งมันยืนยากจังเลยอะไรเงี้ย แต่เอาเถอะ มันยังยืนไหว มันยังไปต่อได้นะคะ พิจิกคนที่จะได้คลิปนี้ต้องเหนื่อยหน่อยนะ ถ้าตอนนี้ชีวิตดีไม่มีปัญหา แนะนำให้กดข้ามไปได้เลยนะคะ ไหนดูซิว่าคุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมาชาวราศีพิจิกคนโสด ขอดูหน่อยค่ะ มีไพ่ห้าไม้ ห้าไม้ มีไพ่สามถ้วย ห้าไม้สามถ้วย มีไพ่หกดาบ มีไพ่สองไม้ อย่างแรกพี่มีความรู้สึกว่าบางท่านมีประเด็นกับคนใกล้ตัวนะ อืม บางท่านถูก discredit จากคนใกล้ตัว จากเพื่อนสนิทคุณที่คุณไปปรึกษาเป็นประจำนั่นแหละนะคะ แล้วมันก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังต้องก้าวต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเองนะ นะคะ ต้องไปต่อให้ได้ด้วยตัวเองนะ อืม หลังจากที่คุณมีความรู้สึกว่าคนเหล่านั้น คุณเชื่อใจไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้อีกหนึ่งเคส แล้วอีกเคสที่สองคือ หลายๆคนเนี่ยผ่านช่วงจังหวะระยะเวลาการทำงานที่มันไม่ smooth พี่มีความรู้สึกว่าการทำงานที่มันไม่ smooth หรือการทำงานที่คุณมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่ทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์เราเลยนะคะ มันไม่ตอบโจทย์คุณเลย แต่คุณเป็นคนที่มีภาระนะ สถานการณ์ในช่วงเวลานี้เหมือนช่วง brainstorm อาจจะ brainstorm กับเพื่อนคุณหรือ brainstorm ด้วยตัวของคุณเองเนี่ยแหละ เพื่อที่จะนำพาให้ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ภาระที่คุณรับผิดชอบอยู่ไปต่อได้มีวันข้างหน้าได้ พี่มีความรู้สึกแบบนั้น อ่ะ ถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ เราก็ไปต่อกันได้กับคลิปนี้เนาะ โอเค ไปดูกันนะคะ แล้วพิจิกคนโสดจะมีใครเข้ามาไหม ไหนดูสิ เจ็ดไม้ เข้ามายากมั้งเนี่ย หึ เจ็ดไม้ไนดาบ นั่น มีคนเข้ามานะ มีนะคะ มีคนก้าวเข้ามา จะมีคนเข้ามาตั้งใจที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะ แต่คุณน่ะ เจ็ดไม้ คุณเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่า คุณเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่า คนคนนี้เนี่ย พี่มองว่าเขาตั้งใจนะ ตั้งใจที่จะเข้ามาสร้างความสุขให้กับคุณ ให้คุณได้สัมผัสถึงสิ่งที่เรียกว่าความสุขบ้าง สิ่งที่เรียกว่าสิ่งดีๆในชีวิตคู่บ้าง อะไรแบบเนี้ย นะ จะมีคนเข้ามานะ พิจิกคุณอย่ากลัวนะ คุณต้องยอมปล่อยให้เขาเข้ามา อ่ะ ลองดูสักตั้ง ฟีลนั้นนะ อ่ะ ไหนไปดูซิ คนเก่าเนี่ย ถ้าคุณมีคนเก่า คนเก่าอยากกลับเข้ามาหาคุณไหมคะ Magician King ดาบ ไพ่หกถ้วย แล้วก็ไพ่สิบดาบ อืม หน้าไพ่ก็ชัดเจนว่าอยากกลับมานะ อยากกลับมา แต่ประเด็นคือปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน มันโคม่ามากไหมอ่ะ สิบดาบเนี่ย อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะไม่ให้โอกาสแล้วก็ได้นะ กับความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะต้องมีคนหนึ่งที่เลือกที่จะ ทำใจอ่ะ เพราะว่าการแสดงออกในความสัมพันธ์กันครั้งล่าสุดอ่ะ น่าจะมีการเหมือนแบบขีดเส้นและมีการบอกเลยว่าต้องการหรือไม่ต้องการกัน อืม บางท่านเป็นแบบนั้น ดูซิว่าถ้ากลับมาแล้วจะเป็นอย่างไรฮะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ขอดูหน่อย กลับมาแล้วจะเป็นอย่างไร แปดไม้ ไพ่หกไม้ อืม The Sun เจ็ดดาบ หน้าไพ่คุณจะเซอร์ไพรส์ เลยแหละ ว่ามันจะดี <laughs> มันจะดี มันจะมีการพูด มีการสื่อสารนะคะ แล้วก็แสดงออกมากขึ้น ให้สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมาเป็นระยะเวลานานน่ะ เพราะอยากกลับมาจริงๆไหม เออ อยากกลับมาจริงๆ จะมีการแสดงออกมากขึ้น พูดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้น นะ ภาษาเรียกว่าอะไรล่ะ คุณจะได้รับการอวยยศ อืม ยังไงอย่างนั้นเลย นะ หกไม้ The Sun พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ เออ ไหนดูหน่อย ทำอย่างไรนะ จึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ ถ้าสมมติว่าพี่เมย์รักครั้งเก่ามันก็ปังนะพี่ แต่มันปังปีหน้า หนูขอรักครั้งใหม่ไปเลยค่ะ ขอดูหน่อยซิ ทำอย่างไร ถึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ ขอดูหน่อย คิงถือดาบ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ ไนท์ไม้ แล้วก็ไพ่เดวิล อืม สถานการณ์ที่เจออยู่ พี่มีความรู้สึกว่า จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าในระยะเวลาเนี่ยไอ้คนที่จะเข้ามาใหม่ หรือกำลังเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะมันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะดึงเข้ามา เพราะส่วนหนึ่งพลังงานของตัวคุณในเวลานี้มันยังไม่ใช่พลังงานของคนที่พร้อม นะคะคุณเองก็ยังไม่อยากจะได้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรอกเพราะคุณมีความรู้สึกว่า มันมันไม่เชื่อใจอ่ะมันจะแย่เหมือนคนเก่าหรือเปล่าหรือมันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานที่คุณคุณมองไปเองเลยว่าไอ้คนที่เข้ามามันจะต้องไม่จริงใจแน่ๆเลยมันจะต้องยังไม่ลงเอยกับเราแน่ๆเลย อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นพลังงานของคนที่ คุณเลือกที่จะมาปกป้องตัวเอง คุณเลือกที่จะมาปกป้องตัวเองคุณเลือกที่คือ กำแพงคุณเนี่ยมันสูงมากมันสูงเกินกว่าไอ้คนใหม่ๆจะเข้ามาได้เพราะคุณเป็นคนก่อกำแพงนั้นขึ้นมาเองถ้าอยากได้รักครั้งใหม่อาจจะต้องลดกำแพงนั้นลงมาหน่อยแล้วก็ อย่าเอาความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มันไม่ work อะมาเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ อย่าคิดว่ามันจะแบบ คนใหม่ มันจะเหมือนคนเก่าสิเออ แล้วอีกอย่างก็ต้องละทิ้งพลังงานเดิมๆออกไปให้ได้ด้วยนะเหมือนล้างจานก็ต้องล้างให้เกลี้ยงอะไม่งั้นมันก็จะได้กลิ่น กลิ่นเก่าที่เราเคยกินไว้ถูกไหม ประมาณนี้ค่ะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเอ้ยคนเก่าอยากกลับมาด้วย อ่ะไปดูกัน กับคนมีคู่กรณีกันดีกว่านะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นยังไง คนมีคู่กรณี อืม ขอไพ่ให้พลังงานหลักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนมีคู่กรณีหน่อย ให้พลังงานหลักในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง นะคะ Hierophant พฤษภเหรออาจจะเป็นพฤษภก็ได้ นะคะหรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จริงๆมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่มันไม่ได้แสดงออก Hierophant เป็นไพ่ที่ดีนะ ดีเลยแหละเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะไม่มีการนอกใจนะ อืม อาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบขยันทำการบ้านแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ในร่องในรอยเข้าตามตรอกออกตามประตูทำอะไรมีการให้เกียรติกันไม่หวือหวาไม่หวานแต่ว่า ก็ไม่ทำให้ชีวิตมัน ชีวิตมันแย่ อืม ไปดูกันว่า ความสัมพันธ์นี้เกี่ยวข้องกันอย่างไรแล้ว Hierophant เป็นไพ่ที่บ่งบอกได้ว่าเป็นไพ่ของคู่บุญด้วยนะ เออมาอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ร้อนอยู่ด้วยกันแล้วก็ มาช่วยทำให้อะไรอะไรมันเจริญขึ้นน่ะ ดูสิ ลัคนาราศีนะคะที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ในของพิจิกเนี่ย เป็นใครอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะอาจจะเป็นคู่กรณีคุณนะนะพิจิก เจมีไนน์ค่ะ ราศีมิถุน นะคะ มี ราศีกันค่ะ แล้วก็มี ราศีมังกร นะคะ ราศีมิถุน ราศีกัน แล้วก็ราศีมังกร หนักไปที่ธาตุดินนะ พิจิกนะ หรืออาจจะเป็นราศีอื่นก็ได้ในทุกคนฟังเรื่องราวกันไป แต่หลักๆพอไพ่ขึ้นมาประมาณนี้พี่ก็อ่านให้ประมาณนี้ก่อน ไปดูเนื้อหากันนะคะ พลังงานของตัวคุณชาวราศีพิจิก คนมีคู่กรณีคุณเจออะไรอยู่ในเวลานี้ ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณเจออะไรอยู่ในเวลานี้ Temperance ราศีธนูเหรอ Temperance Queens ถือ ไม้ สามเหรียญ และไพ่ The Moon อืม พี่มีความรู้สึกว่า งานของคุณรายได้ของคุณมันไม่เสถียรนะ มันวางใจไม่ได้ นะคะ มันวางใจไม่ได้ แต่พี่มองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น แต่มันอาจจะมาจากความวิตกกังวลของคุณว่ามันจะ work ไหม มันจะได้หรือเปล่า อะไรเงี้ย มันมีความวิตกกังวลอยู่ในใจ แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้น พอหน้าไพ่ขึ้นมาบอกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมันอาจจะได้มีการทำงานกลุ่มมากขึ้น หรือการทำงานเป็นทีม หรืออาจจะมีงานดีๆเข้ามานะคะ เป็นโอกาสเป็น challenge ของคุณ เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต้องกำจัดพลังงาน The Moon ทิ้ง นะคะ เพราะว่า ยิ่งกังวลมันยิ่งทำให้สิ่ง ต่างๆมันเปลี่ยนแปลงช้า อ่ะ ไปดูกัน อืม ดูหน่อยซิว่ารูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ขอดูหน่อยซิเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ The Chariot นะคะ แล้วก็มี ไพ่ Aries นะคะ Chariot Aries The Magician แล้วก็ไพ่สิบเหรียญ ลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา พี่มองว่าสิ่งแรกๆที่เห็นเลยครอบครัวคุณกับเขาว่าต่างกัน บางท่านเติบโตมาในสถานการณ์ที่เรียกว่า อืม บางคนเนี่ยมีการ support ที่ดี มี background ที่ดีนะคะ เบื้องหลังที่ดี แต่อีกคนหนึ่งชีวิตเติบโตมาโดยการที่ มีสติปัญญาที่ดี จนทำให้มาถึงทุกวันนี้ สองคนนี้มาอยู่ในสังคม มาอยู่ใน community เดียวกันด้วยเรื่องของสติปัญญา ด้วยเรื่องของความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกันนะคะ บางท่านแตกต่างกันทางฐานะอย่างที่พี่บอก บางท่านแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติ และเวลานี้คุณกับเขาค่อนข้างห่างกันอยู่ นะ เวลานี้คุณกับเขาค่อนข้างห่างกันอยู่ แต่มันมี เหมือนมีคนที่ทำงานด้วยกัน มีคนที่มี จะเรียกว่าทำงานด้วยกัน บางท่านทำงานด้วยกัน แต่บางท่านมีไลฟ์สไตล์ อยู่ในสังคม อยู่ใน community อะ community ที่มันใกล้เคียงกัน คล้ายๆกัน ลองดูซิว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ใช่ตัวเราไหม ถ้าใช่ไปต่อได้ ถ้าไม่ใช่รอคลิปหน้านะจ๊ะ ความรู้สึกของคุณค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณรู้สึกไงกับเขาคะ สองถ้วย อืม ใช่แน่ๆเนาะ สองถ้วย Chariot เด็กถือ ดาบ เด็กถือถ้วย คิงเหรียญ The Empress อืม อืม ไหนดูซิ อ่ะ ไปดูกัน หน้าไพ่เขาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ มีไพ่สี่ถ้วย มีไพ่สองไม้ มีไพ่หนึ่งดาบ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่แปดดาบ และได้เอเรส ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง อืม คุณค่อนข้าง เห็นต่างอย่างชัดเจน พี่ว่าคุณใช้ความสัมพันธ์เนี้ย เป็นตัวขับเคลื่อนให้ชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะ คุณใช้ความสัมพันธ์นี้เป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น หลายครั้งคุณอยากเก่งเพื่อเขา คุณอยากดีเพื่อเขา บางครั้งมัน มันเหมือนหนึ่งเพื่อให้ เพื่อให้มันมีความคู่ควร สำหรับบางท่านที่มีความรู้สึกว่าเรากับเขามันต่างกันเยอะมากๆนะ อันนี้คือพี่อ่านในเคสของคนที่ค่อนข้างมีความต่าง กันเยอะนะคะ ในเรื่องของสถานะทางสังคมอะไรเงี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ยข้อดีคือคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีเพื่อเขา คุณเก่งขึ้น คุณหล่อ คุณสวยขึ้น คุณทำให้ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ด้วย เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้รับการพิจารณาในความสัมพันธ์เนี้ย คุณยังคงรู้สึกถึงโซลเมทอยู่ ไม่ได้รู้สึกถึงใครเลย คนคนนี้ยังเป็นเป้าหมายในชีวิตคุณอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีความห่าง มันจะมีความไกลกันขึ้นละ นะคะ แต่คุณยังคงสนใจ นะ ก็ต้องยอมรับว่ายังคงสนใจอยู่ เพราะว่าสองถ้วยขึ้นมานั่นแปลว่ามันมีความปรารถนา ที่ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ในขณะที่ตัวเขาในเวลานี้น่าจะมีเรื่องที่โฟกัส อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตเขาค่อนข้างมาก คนคนนี้ค่อนข้างสนใจตัวเองเป็นพิเศษ นะ ปัญหารายล้อมรอบตัวเขาเลยนะคะ ใดๆอะไรในความสัมพันธ์ในเวลาเนี้ย เนี่ยเหมือนคนจำศีลเลย ไพ่พระขึ้นมากับไพ่สี่ถ้วยตรงเนี้ยนะคะ เขาน่าจะมีเรื่องที่ต้องโฟกัสหลักๆ บางคนมาถามถึงความสัมพันธ์กับใครอีกสักคนที่เหมือนแบบอยู่ในจุดที่ ยังไม่สะดวกที่จะใช้ชีวิตคู่ พี่ใช้คำนี้ละกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีระยะห่างและเขาค่อนข้างโฟกัสกับตัวเองสูงมากๆ โปรเทคตัวเองสูงมากๆ และอยู่ในจุดที่ ขยับตัวไม่ค่อยได้ นะคะ ขยับตัวไม่ค่อยได้ พี่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาคิดถึงตัวเองมากกว่าใคร ไหนไปดูซิแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน ขอไพ่หน่อย มีไพ่ Temperance อืม มีไพ่หนึ่งไม้ โอเค สิบถ้วย โอเค ไพ่เก้าดาบ หน้าไพ่นะคะ สถานการณ์ที่มันเจออยู่อะไรก็แล้วแต่มันอาจจะเป็นฝันร้ายสำหรับเขาในเวลานี้ และสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากให้มันดีขึ้น เขาต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีการปรับตัวและเซตตัวกันใหม่ แล้วลงเอยด้วยไพ่สิบถ้วยเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นแล้วในเวลานี้เขาอาจจะกำลังไปโฟกัสไปแก้ไขปัญหาที่ตัวเขาผจญอยู่นะ เพื่อที่สุดท้ายแล้วมันจะได้มาเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ลงเสาเอกกับคุณได้อะนะคะ อืม เขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณไหม ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ขอดูหน่อย มีไพ่ The Lovers มีไพ่ Queen ถ้วยนะคะ มีไพ่ Knight เหรียญ แล้วก็มีไพ่ High Priest อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณกำลังคุยกับคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ เพราะฉะนั้นแล้วในความสัมพันธ์นี้มันมีคนที่ต่อแถวรอคิวอยู่ มากมายนะคะ ทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน พี่เขาใช้คำนี้ นะคะ ทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน เออ ไหนไปดูซิ แล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้คอมเมนต์หรือปรับความเข้าใจ ในเร็วๆนี้ไหมคะ ขอไพ่หน่อย เนี่ย ขึ้นสี่ดาบ ยัง ยังหรอกนะ ยังหรอกนะ Wheel of Fortune สามเหรียญ มันยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะได้มีจังหวะในการมาพูดมาคุยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วไอ้ตอนที่พูดที่คุยเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นลักษณะที่คุยกันสองคนนะ อาจจะมีตัวกลางเข้ามานั่งพูดนั่งคุยด้วยกันนะคะ หรืออาจจะมีการเชื่อมโยงกันได้ด้วยเรื่องของการงาน ทำให้คุณได้กลับมาพูดมาคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนา แต่ในเรื่องการไกล่เกลี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะมี นี่ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาจะเป็นยังไงพิจิกลัคนาพิจิก ขอดูหน่อย สามถ้วย ว้าว มีสามถ้วย มีสิบดาบนะคะ สามถ้วย สิบดาบ คิงไม้ ควีนดาบ เดี๋ยวมันจะได้มีโอกาสมานั่งเคลียร์ใจกันนะ พูดดีๆล่ะ <laughs> พูดคุยกันให้ดีๆล่ะ เขาก็จะ professional พอสมควร แต่พี่ละกลัวชาวพิจิกจะฟันไม่ยั้งอะ ให้เรามาระวังไว้นิดนึง เพราะคุณจะต้องการเคลียร์ประเด็นในความสัมพันธ์นะคะ ไหนมาดูกันนะ แนวโน้มแล้วใช่ไหม เขาอยากบอกอะไรนะคะ เขาอยากบอกอะไร ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เขาอยากบอกอะไร ห้าเหรียญ อืม ห้าเหรียญ สองเหรียญ ห้าเหรียญ สองเหรียญ สี่ไม้ แล้วก็ไพ่หกเหรียญ อืม หน้าไพ่เนี่ย บางท่านที่มีมากกว่าเนี่ย เหมือนประมาณว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเขา เขาจะ เขายินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนะ ใน ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ ที่มัน ที่มันมีได้จริงๆอ่ะ คนคนนี้พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือจริงๆค่ะ แต่อีกในกรณีหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่ ที่แบบมีสถานะในการ support กันได้แบบนั้นน่ะ มันเหมือนจะเป็นลักษณะของการที่มันอยู่ห่างกันนะ การที่มันอยู่ห่างกัน มันทำให้มันคิดถึงอ่ะ เพราะว่าเขาเสพติดการให้ การได้รับ การมีคุณในชีวิตมาตลอดแล้วอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้อยากที่จะไปเลือกคนอื่นนะ มันเคยชินกับคนนี้ เคยชินกับสัมผัสนี้ เคยชินกับกลิ่นกลิ่นนี้ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนถ้าให้เปรียบเทียบมันเหมือนลองคิดดูเหมือนเรามีตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่งก็ได้ ตุ๊กตาที่เราอุ้มมันมาตลอดอะไรเงี้ย เราจะมีความรู้สึกโกรธที่บ้านบ่อยๆ เวลาที่ที่บ้านเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปซัก เพราะว่าเราชินกับสัมผัส เราชินกับกลิ่น เราชินกับอะไรแบบนี้ ความสัมพันธ์นี้มัน มันฟีลลิ่งประมาณนั้นนะนะคะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากที่สุดก็ได้นะ เออ พี่ก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไร ตอนนี้พี่นึกได้แบบเนี้ย แต่มันเป็นอะไรที่มัน มันอาจจะไม่ใช่ ดีเลิศที่สุดแต่มันพอเหมาะพอดีกันนะ ไปดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ได้ไพ่โฮป อืม ความสัมพันธ์นี้นะคุณจะต้องมีความหวังนะ ไม่ต้องอะไรอาวรณ์กันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเสียใจ ด้วยพลังงานที่เป็นไพ่ Hierophant เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นช้า รอหน่อย แต่ว่ามันเป็นไปได้ นะคะ อาจจะยังไม่มีการสื่อสาร หรือสิ่งใดๆที่คิดว่าไพ่ Letter เนี่ยมันเป็นลักษณะของการ approve นะ คุณอย่าคิดว่าสถานการณ์ในเวลานี้มันจะเป็นตัวตัดสินทั้งหมดของความสัมพันธ์ว่ามันเป็นไปไม่ได้ บางครั้งความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้รับการเห็นด้วยนะคะ จากคนใกล้ตัวหรือเพื่อนรอบข้าง แต่จริงๆมันคือความสัมพันธ์แค่คุณกับเขาอะ คุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินได้ และไพ่ Soldier Reverse มันมีคนที่ไม่อยากจะสู้นะคะ ไม่อยากจะสู้ไม่คาดหวังหรือไม่อะไรในเวลานี้ คนนึงหวัง คนนึงอาจจะไม่หวัง แต่เพราะอีกคนนึงมันรู้สึกไม่หวังนี่แหละ มันเลยทำอีกคนที่มันมีความหวัง มันรู้สึกแบบทำไมล่ะ ทำไมไม่อยากไปต่อด้วยกัน อะไรคิดมันไปต่อด้วยกันไม่ได้จริงๆเหรอ อะไรเงี้ย เพราะความต่างตรงนั้นจริงๆเหรอ หรือเพราะอะไรจริงๆเหรอ บางครั้งสิ่งที่คุณมีอ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาขาดก็ได้นะ เออ ลองดูนะคะ มันถึงเป็นส่วนเติมเต็มของกันและกันได้ ประมาณนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สรุปดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ